สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GreatToTalk ใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ ก็วันนี้นะครับเรา เอ่อ เดินทางมาถึง วิธีการเข้าถึงความสุขแบบออกซิโทซินแล้วนะฮะ ก็ ประมาณสัก สี่ห้า อี พี ที่ผ่านมาก็จะพูดถึงวิธีเข้าถึงความสุขแบบเซโรโทนินนะครับ ซึ่งเราทบทวนกันอีกทีนะครับ ก็คือความสุขก็จะมี สาม อันนะครับ ความสุขแบบเซโรโทนินนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพกายใจนะครับ ถัดมานะครับ ในพีระมิดอีกขั้นหนึ่งก็คือความสุขแบบออกซิโทซินนะครับ ก็จะเป็นความผูกพัน ความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็คือความสุขแบบโดพามีนนะครับ เป็นความสำเร็จ ความก้าวหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับ การเข้าถึงความสุขแบบออกซิโทซินนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มันมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด วิธีด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพูดถึงแค่วิธีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะหยิบมาพูดในวิธีอื่นๆนะครับ วิธีนี้นะครับก็คือเทคนิคนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความผูกพันนะครับ ซึ่งไอ้ความผูกพันเนี่ยมันก็คือเหมือนกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้สารออกซิโทซินเนี่ยหลั่งออกมานะครับ แล้วทำให้เราเกิดความสุขชนิดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องรู้ว่าไอ้ความรู้สึกผูกพันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยก็อธิบายเทคนิคนะครับที่ทำให้เรารู้สึกถึงความผูกพันนั้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้สารออกซิโทซินเนี่ยหลั่งออกมานะครับ ซึ่งมีอยู่ สี่ เทคนิคด้วยกันนะครับ ในเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ก็คือการสัมผัสนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนรักนะครับ กอดจูบจับมือเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกนะครับ การโอบกอดสัมผัสทารกนะครับ หรือการนวดเนี่ย เช่นหลานนวดไหล่ให้คุณตานะครับ จะช่วยให้ออกซิโทซินหลั่งออกมานะครับดังนั้นเนี่ยการสัมผัสเนี่ยเป็นหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วยให้ออกซิโทซินหลั่งออกมาได้ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้คือเทคนิคแรกนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ เทคนิคถัดมานะครับ ก็คือการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะครับ ในเทคนิคที่ผ่านมาเนี่ย แต่การปฏิสัมพันธ์ที่ใจสื่อถึงกันเนี่ย เช่นการสบตาหรือการพูดคุยนะครับ ที่ถูกคอเนี่ย ก็ทำให้สารออกซิโทซินเนี่ยหลั่งออกมาเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการมีพรรคพวกนะครับ หรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย หรือการคบค้าสมาคมกับผู้คนจำนวนมากเนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็ช่วยให้สารออกซิโทซินเนี่ยหลั่งออกมาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เขาก็บอกว่า เราเนี่ยอาจคิดว่าการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของกลุ่มหรือสังกัดที่เราอยู่เนี่ยทำให้รู้สึกสบายใจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวออกซิโทซินเนี่ยมันจะหลั่งก็ต่อเมื่อเราสำนึกถึงการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะครับ ก็คือการมีกลุ่ม อาอาจจะไม่ได้ช่วยให้สารออกซิโทซินหลั่งออกมานะครับ แต่ว่าการสำนึกว่าเออเราแบบ belong to กลุ่มนี้นะครับ การสำนึกถึงการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ออกซิโทซินหลั่งออกมานะครับ ดังนั้นเขาแนะนำว่าให้พึงระลึกไว้ว่าการปฏิสัมพันธ์เชิงบวกนะครับ ช่วยส่งผลต่อการหลั่งของออกซิโทซินนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในทางตรงกันข้ามนะครับ สภาวะที่ขาดการปฏิสัมพันธ์เนี่ยหรือว่าเราว้าเหว่อยู่คนเดียวนะครับ ก็จะเป็นสภาวะที่เหมือนขั้วตรงข้ามนะครับ ที่ทำให้ความสุขแบบออกซิโทซินเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะงั้นให้มันระลึกนะครับว่าเออเราเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะครับ ของชุมชนของพรรคพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้สารออกซิโทซินหลั่งออกมา แล้วก็นำไปสู่ความสุขในพีระมิดขั้นนี้นะครับ ถัดมาเทคนิคที่สามนะครับ คือความมีน้ำใจแล้วก็ความซาบซึ้งใจนะครับ การ appreciate นะฮะออกซิโทซินเนี่ยมันมีชื่ออีกชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความมีน้ำใจนะครับ เวลาที่คนเราทำอะไรที่มีน้ำใจให้กับใครสักคนนะครับ ทั้งคนที่ให้น้ำใจแล้วก็คนที่รับน้ำใจเนี่ยจะมีสารออกซิโทซินหลั่งออกมาด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องน้ำใจ แต่ว่าเป็นเรื่องของการ appreciate การรู้สึกซาบซึ้งใจกับคนคนนั้นนะครับ หรือว่าการช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่นเนี่ย หรือเวลาเราไปอาอาสาสมัครเนาะ เราไปเป็นอาสาสมัครในกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้ออกซิโทซินหลั่งออกมาเช่นกันนะครับ แล้วก็การที่เราเนี่ยนอกจากการเป็นอาสาเนี่ย เราทำอะไรให้คนอื่นนะครับ ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เวลาเรามีน้ำใจนะครับ ทั้งเราและเขาเนี่ยก็จะได้ออกซิโทซินหลั่งออกมาเช่นกัน ก็เป็นการเหมือนกับให้ซึ่งกันและกันให้ความสุขแบบออกซิโทซินนะครับ ถัดมานะครับ ในเทคนิคสุดท้ายก็คือความสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงนะครับ การหลั่งของออกซิโทซินเนี่ยจากการสัมผัสในเทคนิคที่หนึ่งนะครับ หรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ในเทคนิคที่สองเนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับ อยู่กับแค่มนุษย์นะครับ มันเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ น้องหมาน้องแมวเราก็ ช่วยให้ เราเนี่ยรู้สึกถึงความผูกพันได้นะครับ การ กอดสัตว์เลี้ยงนะครับ การลูบนะครับ ก็จะช่วยให้ เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะครับ หัวใจ พองโตนะครับ สัตว์เลี้ยงเองนะครับ เมื่อถูกเลี้ยงดูนะครับ ถูกลูบ ถูกกอดเนี่ย ก็จะแสดงท่าทีผ่อนคลายออกมาให้เห็น ในเวลานั้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เจ้าของและสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็เหมือนเป็นการ ได้รับความสุขแบบออกซิโทซิน เช่นเดียวกัน นะครับ สุดท้ายนะครับ มันมีงานวิจัยที่บอกว่าสารออกซิโทซินเนี่ยสามารถหลั่งออกมา ได้นะครับ แค่เราเนี่ยสบตากับสัตว์เลี้ยงคู่ใจ นะครับ ก็คือแค่สบตากับสัตว์เลี้ยงคู่ใจเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ สารออกซิโทซินที่ทำให้เรามีความสุข ใน แบบออกซิโทซินนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคนะครับที่ทำให้เรารู้สึกถึงความผูกพันนะครับ ซึ่งเป็น ความรู้สึกสำคัญนะครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ย มีสารฮอร์โมนนะครับ ชนิดนี้นะครับ ออกซิโทซินหลั่งออกมา ซึ่งนำไปสู่ความสุขในชีวิตของเรานั่นเองนะครับ เรากลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ กับ GreatToTalk สวัสดีครับ